สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Mindset ติดจรวด หลายครั้งเราอาจจะพบคนที่ชอบเถียงเก่งๆกว่าใครหลายๆคน ชนะทุกเวทีด้วยคำพูดของเขาเองเสมอ แต่ปัญหาสำคัญคือเขาไม่เคยเปิดใจรับฟังเสียงจากคนอื่นเลย สุดท้ายคำพูดเหล่านั้นไม่ได้ทำให้เขาดูฉลาดขึ้นมาเลย และมันยิ่งปิดกั้นโอกาสการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาหาคุณ วันนี้เราจะมาคุยกันให้ชัดว่าทำไมการไม่ฟังใครถึงกลายมาเป็นกับดักของคนโง่ได้อย่างง่ายดาย เชิญรับฟังกันได้เลยครับ ข้อหนึ่ง การฟังคือทักษะสำคัญของคนที่ฉลาด การเถียงคือลักษณะสำคัญของคนที่กลัวความพ่ายแพ้ครับ การฟังอย่างตั้งใจดูเหมือนว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาเท่านั้น แต่ในความเป็นจริงเชิงลึกที่ไม่ค่อยมีใครได้รับรู้มัน มันคือทักษะที่แสดงถึงวุฒิภาวะทางความคิดของมนุษย์อย่างแท้จริง คนที่กล้าฟังคนอื่นอย่างตั้งใจที่สุด ก็มักจะแสดงให้เห็นถึงความมั่นคงจากภายในตัวเขาเอง เขาไม่ต้องเร่งรีบอะไรเพื่อที่เขาจะได้ชนะคนอื่นอยู่เสมอ ไม่ต้องเร่งรีบพูดให้เร็วกว่าใครๆก่อนที่สุด ไม่ต้องตะโกนดังๆเพื่อให้ความคิดของตัวเองชนะอีกฝ่าย ในทางตรงกันข้ามครับ คนที่พยายามเถียงทุกครั้งเมื่อมีโอกาส เขาก็มักจะขับเคลื่อนพลังของชีวิตตัวเองด้วยความหวาดกลัวจากภายในตัวเขา ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องของความกล้าหาญอะไรเลย เพราะการที่ชอบเถียงกับคนอื่นของเขาที่เราเห็นอยู่บ่อยๆนั้น จริงๆแล้วมันคือการปกป้องจากความกลัวของตัวเขาเอง เพื่อที่จะได้ไม่ให้คนอื่นเข้ามาทำร้ายตัวเขาได้ การที่ชอบเถียงอยู่เป็นประจำจึงไม่ใช่การเรียนรู้ทักษะอะไรเลยแต่อย่างใด แต่มันคือกลไกที่มนุษย์ต้องการที่จะใช้มันให้ได้ เพื่อที่จะได้ยืนยันกับตัวเองว่าเรายังไม่พ่ายแพ้ให้กับใครเลยสักคน แม้ว่าลึกๆแล้ว เราจะรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่เราอาจจะคิดผิดได้เหมือนกัน ก่อนที่เราจะเริ่มตั้งใจฟังคนอื่นอย่างแท้จริงนั้น คนส่วนใหญ่มักจะเติบโตมากับความเชื่อที่ว่า ต้องพูดเก่งไว้ก่อน ต้องเถียงเก่งอยู่เสมอ ต้องกล้าตอบโต้คนอื่นให้รวดเร็วถึงจะดูเป็นคนฉลาด แต่นั่นแหละครับคือกับดักของคนที่มีความอีโก้อยู่ในตัวเอง เมื่อเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ หลายคนเริ่มพบเจอกับบทเรียนสำคัญจากชีวิตจริงได้ว่า การพูดมากเกินไปอาจจะทำให้เกิดข้อผิดพลาดได้ แต่การตั้งใจฟังอย่างแท้จริงและลึกซึ้งได้นั้น ส่วนใหญ่ก็มักจะทำให้เราเกิดความเข้าใจเองได้มากยิ่งขึ้น หนึ่งในเหตุการณ์ที่สะท้อนถึงเรื่องนี้ได้ชัดเจนที่สุดคือกรณีของแจ็คหม่า อดีตเขาเป็นแค่ครูสอนภาษาอังกฤษชาวจีนธรรมดาคนหนึ่ง เขาเป็นผู้เริ่มก่อตั้งบริษัทอาลีบาบากรุ๊ป ซึ่งเป็นบริษัทเกี่ยวกับเทคโนโลยีและอีคอมเมิร์ซยักษ์ใหญ่ของประเทศจีน ก่อตั้งเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เขามีธุรกิจในกลุ่มบริษัทอาลีบาบามากมาย แต่ในช่วงแรกที่เขาเริ่มก่อตั้งบริษัทเหล่านี้ขึ้นมา เขาไม่ได้เป็นคนเก่งกาจด้านเทคโนโลยีสมัยใหม่อะไรเลย แต่สิ่งที่ทำให้เขาเจริญเติบโตขึ้นมาได้อย่างน่าทึ่งก็คือ เขาเป็นผู้ฟังที่ดีอย่างยอดเยี่ยมที่สุด เขารับฟังทีมวิศวกรที่ได้พบเห็นถึงปัญหาต่างๆ เพื่อที่จะได้นำมาแก้ไขให้มันดีขึ้น รับฟังปัญหาจากผู้ใช้งานจริง ฟังแม้กระทั่งคำวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงจากผู้ถือหุ้นของบริษัท เขาใช้ความเข้าใจที่ได้รับฟังมาทั้งหมดนำกลับมาเป็นแนวทางการพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่างๆให้ดีขึ้น แทนที่จะมานั่งถกเถียงกันว่าแนวคิดของใครถูกต้องที่สุด แจ็คมาเลือกที่จะอยู่อย่างเงียบๆและตั้งใจทำงานต่อไปอย่างสม่ำเสมอ และเขาได้เรียนรู้ถึงปัญหาต่างๆที่แท้จริงเองได้ จนวันนี้เขากลายเป็นหนึ่งในบุคคลผู้ทรงอิทธิพลที่สุดของวงการเทคโนโลยีระดับโลก ในระหว่างที่คนส่วนใหญ่มักจะเถียงเพื่อต้องการแค่ชนะให้ได้ในวันนี้ แต่คนที่ฉลาดเขามักจะเลือกรับฟังเสียงจากคนอื่น เพื่อที่จะได้รับชัยชนะที่มั่นคงและยั่งยืนได้ในวันข้างหน้าครับ และนี่คือความแตกต่างที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้จริงๆ เหมือนกับเรื่องของอดีตนักพูดชื่อดังคนหนึ่งในประเทศสหรัฐอเมริกา ที่อดีตเขาเคยเป็นถึงนักโต้วาทีระดับประเทศ แต่แล้วเขากลับเลือกที่จะยอมละทิ้งทักษะในการเถียงคนอื่นออกไปทั้งหมด เพื่อที่เขาจะได้มาตั้งใจฝึกการฟังที่ดีสำหรับการเริ่มต้นทำงานในสิ่งใหม่ที่เขาได้เลือกแล้ว ซึ่งต้องเป็นงานที่ใช้การเจรจาที่เข้าใจที่สุดกับผู้ป่วยในระยะสุดท้าย ผลที่ได้จากการตั้งใจฟังที่ดีก็มาจากการกระทำต่างๆของเขาเอง มันสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คนได้มากกว่าเดิมหลายเท่าแน่นอน เพราะการฟังที่ดีนั้นทำให้เขาเข้าใจถึงสิ่งที่อีกฝ่ายต้องการได้อย่างแท้จริงที่สุด ไม่ใช่แค่การเข้าใจเพื่อจะมาโต้ตอบกลับเพียงเท่านั้น และเมื่อมีใครสักคนสามารถเริ่มหัดฟังจากใจจริงได้แล้ว ได้เห็นการพัฒนาของตัวเองไปในทางที่ดีขึ้นได้ชัดเจนที่สุดคือ เขาเริ่มพูดให้มันน้อยลงไม่ยอมพูดมากอีกต่อไป แต่เสียงที่เปล่งออกมานั้นกลับมีน้ำหนักมากขึ้นกว่าที่เคยเป็น ความเงียบสงบของเขามันไม่ได้มาจากความอ่อนแอแต่อย่างใดเลย แต่มันมาจากการเรียนรู้ว่าเมื่อไรสมควรที่จะพูดออกมา เมื่อไรสมควรจะนิ่งให้มากที่สุด ซึ่งคนแบบนี้จึงมักจะกลายเป็นที่ปรึกษาที่คนรอบข้างไว้วางใจที่สุด เพราะเขาเป็นคนที่ไม่เคยรีบร้อนตัดสินใจอะไรออกไปง่ายๆเลย เขาใช้เหตุผลสำคัญมาตัดสินมากกว่าการใช้อารมณ์มาตัดสินมันออกไป และเขาก็ไม่เคยทำให้ใครรู้สึกว่าตัวเองโดนตัดโอกาสสำคัญ ที่เขาตั้งใจแสดงความคิดเห็นของตัวเองออกมา สังคมในทุกวันนี้อาจจะปลุกเร้าให้เราพูดให้เร็วมากยิ่งขึ้น ต้องตอบคำถามให้ทันอยู่ตลอดเวลา ต้องเถียงให้ชนะคนอื่นๆไว้ก่อน แต่เมื่อย้อนกลับไปมองคนที่เติบโตและเปลี่ยนแปลงโลกได้จริงๆ ซึ่งพวกเขาเหล่านั้นมักมีจุดยืนที่สำคัญอยู่อย่างหนึ่งคือ พวกเขาจะเป็นคนที่รู้จักตั้งใจฟังอย่างลึกซึ้งมากที่สุด เพราะการฟังอย่างตั้งใจไม่ใช่แค่การได้ยินเสียงของคนที่กำลังพูดเท่านั้น แต่มันคือการเปิดใจยอมรับกับตัวเองให้ได้ว่า ตัวเราเองอาจจะยังเป็นคนที่ยังไม่รู้ไปซะทั้งหมด แต่ก็พร้อมที่จะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นอย่างสม่ำเสมอ และนั่นคือบุคลิกสำคัญของคนฉลาดอย่างแท้จริงครับ ข้อ สอง การที่ชอบเถียงเก่งๆทำให้ชนะได้แค่ชั่วคราวเท่านั้น แต่การที่ชอบเถียงเก่งๆก็จะพ่ายแพ้ได้แน่ในวันข้างหน้า การที่ชอบเถียงเก่งจะทำให้คุณชนะได้แค่ในวันนี้เท่านั้น แต่มันอาจจะทำให้คุณพ่ายแพ้ได้ไปตลอดชีวิตด้วยเช่นกัน โดยที่คุณไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำครับ เพราะเวลาที่คนเลือกจะชอบเถียงกับคนอื่นอยู่เป็นประจำนั้น นั่นคือการใช้อัตตาเข้าปะทะใส่กันซึ่งไม่ได้ใช้ปัญญาเพื่อสร้างความเข้าใจร่วมกันได้เลย คุณกำลังอาจจะรู้สึกว่าตัวเองเก่งกาจกว่าคนอื่น ต้องฉลาดกว่า ต้องอยู่เหนือกว่าใครๆ แต่สิ่งที่คุณได้กลับมาจริงๆกลับเป็นแค่ชัยชนะแบบจอมปลอมเท่านั้น ที่มันแลกมาด้วยความสัมพันธ์ที่พังทลายลงจนหมดทุกอย่าง โอกาสสำคัญที่อาจจะหลุดลอยหายออกไปอีกด้วย และที่สำคัญที่สุดคือความน่าไว้วางใจที่ไม่มีวันได้กลับคืนมาได้เลย ลองเทียบกันระหว่างคนที่ชอบเถียงเก่งกับคนที่ฟังให้เป็น คนแรกมักจะเป็นคนที่พูดจาแหลมคมว่องไวและโดดเด่น แต่ก็ไม่ได้ทำให้ใครอยากเข้าหาเขาเลย คนแบบนี้มีแต่คนจดจำได้เท่านั้น แต่ไม่มีใครอยากร่วมงานกับคนแบบนี้เลย ส่วนคนที่สองเขาไม่ต้องใช้คำพูดให้ดูแหลมคมว่องไวเท่ากับคนแรกที่กล่าวมา แต่เขากลับมีเสน่ห์จนทำให้ทุกคนที่ได้เห็นอยากร่วมงานด้วยเสมอ อยากไว้ใจเขามากกว่าทุกคนที่เคยพบมา อยากเปิดใจกับเขาทุกๆเรื่อง เพราะไม่มีใครอยากจะอยู่กับคนที่ชอบเอาชนะอยู่ตลอดเวลา แม้เขาจะมีเหตุผลที่ดีมาพูดกับเรามากแค่ไหนก็ตาม ในโลกของการทำงานที่เห็นกันอยู่ในปัจจุบัน คนที่เอาแต่ขัดแย้งกับคนอื่นเพื่อแสดงว่าตัวเองถูกต้องเสมอ ส่วนใหญ่คนเหล่านี้จึงมักจะถูกกันตัวเองออกจากการต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญต่างๆ เพราะคนอื่นที่ร่วมการตัดสินใจจะรู้สึกอึดอัดอย่างมากที่สุด ไม่กล้าเสนอความคิดเห็นของตัวเองออกมา จนสุดท้าย ก็จะกลายเป็นคนที่ไม่มีใครอยากจะชวนไปทำงานด้วยกันอีกเลยครับ ความเป็นจริงที่น่าเจ็บแสบที่สุดคือ คนที่เอาแต่มัวมานั่งเถียงกับคนอื่นอยู่ตลอดเวลา คนเหล่านั้นก็มักจะเชื่อกับตัวเองเสมอว่าตัวเองเป็นคนที่ฉลาดที่สุด จนไม่รู้อะไรเลยว่าตัวเองกำลังปิดโอกาสที่จะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆออกไปเรื่อยๆ โดยที่เขาไม่รู้ตัวได้เลยครับ การชอบเถียงเก่งอยู่บ่อยๆ จึงกลายเป็นเหมือนกับดาบสองคม ที่ดาบหนึ่งนั้นคมเฉือนคนอื่นได้อย่างสบาย แล้วสุดท้ายมันก็ย้อนกลับมาเฉือนตัวเองจากความคมของดาบด้านที่สอง ในทางตรงกันข้ามกับคนที่ฟังอย่างตั้งใจที่สุด เขาอาจจะดูช้ามากจนน่ารำคาญ ไม่เคยโดดเด่นในที่ประชุมเลยสักครั้ง แต่เขาเลือกตั้งใจที่สะสมความคิดเข้าใจที่แท้จริงให้ได้ลึกซึ้งมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ สร้างความน่าเชื่อใจให้กับใครหลายๆคน และเขาค่อยๆสะสมพลังของชีวิตอยู่อย่างเงียบๆอยู่คนเดียว ที่สุดท้ายแล้วมันได้กลายมาเป็นต้นทุนของชีวิตเราได้ในอนาคต ที่มันจะแข็งแรงและแข็งแกร่งยิ่งกว่าใครแน่นอนครับ ถ้าคุณยังเชื่อว่าการชนะด้วยคำพูดคือเป้าหมายของทุกบทสนทนา บางทีคุณควรจะกลับมาถามตัวเองอีกครั้งว่า คุณอยากชนะในเกมที่มันแค่เรื่องเล็กๆในวันนี้เท่านั้น หรือคุณอยากจะชนะใจคนรอบข้างของคุณไปตลอดชีวิต เพราะสุดท้ายแล้วนั้น คนที่ชอบเถียงเก่งที่สุดอาจจะเป็นดาวเด่นแค่ชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น แต่คนที่เข้าใจและฟังให้เป็นต่างหากครับ ที่ได้เป็นผู้นำที่ผู้คนจะมาเชื่อใจในตัวเขามากขึ้น และนั่นคือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วแน่นอนครับ ข้อ สาม การไม่ฟังใครเลย ก็เท่ากับเราได้ติดอยู่ในกรงความคิดของตัวเอง การที่เราไม่ยอมรับฟังเสียงคำพูดของใครหลายคน มันไม่ใช่เรื่องของความมั่นใจในตัวเองเสมอไปทั้งหมด แต่บางครั้งมันคือกับดักทางจิตใจที่เราสร้างขึ้นมาเองโดยที่เราไม่รู้ตัว เราคิดว่าเรารู้เรื่องดีพอแล้วทุกอย่าง เราเชื่อว่าเรามองเห็นความถูกต้องที่สุดอยู่คนเดียว แต่จริงๆแล้วเรากลัวการเปลี่ยนแปลงตัวเองมากที่สุด เพราะมันทำให้เรารู้สึกสั่นคลอนตัวตนที่แท้จริงที่เราได้ยึดถือมาช้านาน แต่ความจริงคือยิ่งเรายึดถือมันมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งติดอยู่ในกรงกับดักความคิดของตัวเองมากขึ้นเท่านั้น กรงที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ ซึ่งมันกลับถูกปิดกั้นประตูโอกาสที่สำคัญไว้เงียบๆอย่างทีละเล็กทีละน้อย จนวันหนึ่ง เราตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าโลกมันได้ไปไกลเกินกว่าที่เราจะคาดคิดไว้ การฟังอย่างตั้งใจไม่ใช่แค่การได้ยินเสียงคำพูดของคนอื่นเท่านั้น แต่มันคือการยอมเปิดพื้นที่ให้ความเข้าใจใหม่ๆ ได้เข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้เสมอ มนุษย์ทุกคนไม่ได้เติบโตมาจากสิ่งที่เรารู้เรื่องอยู่แล้วหมดทุกอย่าง แต่เราเติบโตมาได้จริงๆจากสิ่งที่เรายังไม่รู้เรื่องอะไรเลย และต้องยอมรับกับตัวเองให้ได้ว่าตัวเราเองยังไม่รู้เรื่องเลยจริงๆต่างหากครับ การที่เราไม่ยอมฟังใครพูดเลยสักครั้ง จึงเท่ากับการปฏิเสธเส้นทางการเจริญเติบโตของคุณออกไปจากทุกๆเส้นทางเดิน และแทนที่คุณจะกลายมาเป็นคนที่มุ่งมั่นและแน่วแน่ แต่คุณกลับค่อยๆกลายเป็นคนที่แข็งกระด้างและเปราะบางในเวลาเดียวกัน มีตำนานพื้นบ้านที่โด่งดังที่สุดของประเทศญี่ปุ่น ที่เรื่องราวเล่าขานกันมานานหลายร้อยปี มีชื่อเรื่องว่าโมโมทาโร่ เด็กชายที่เกิดจากลูกพีชยักษ์ย้ายที่ลอยตามแม่น้ำมา เมื่อโตขึ้นโมโมทาโร่เป็นเด็กที่แข็งแรง กล้าหาญและมีน้ำใจ วันหนึ่งเขาตัดสินใจออกเดินทางไปปราบปีศาจยักษ์ชื่อว่าโอนิ ที่มันคอยออกปล้นสะดมชาวบ้านเป็นประจำเพียงตัวคนเดียวเท่านั้น เขารับฟังคำแนะนำของตายายที่ได้เก็บเขามาเลี้ยง โมโมทาโร่ได้รับขนมคิบิดังโกหรือขนมโมจิไม้ไผ่ จากคุณยายทำให้ติดตัวไปด้วย ระหว่างทางเขาได้พบเพื่อนร่วมทางสามตัวได้แก่ สุนัข ลิงและนกกระเรียน ทั้งหมดร่วมมือกันบุกเกาะปีศาจและปราบเหล่าปีศาจยักษ์โอนิได้สำเร็จ ด้วยขนมคิบิดังโกที่ได้รับจากโมโมทาโร่ ในตอนท้ายของเรื่องราวทั้งหมดได้สอนให้เราได้รู้ว่า โมโมทาโร่เอาชนะปีศาจยักษ์โอนิได้ ไม่ใช่เพราะเขาแข็งแกร่งมากที่สุด แต่เพราะเขามีเพื่อนร่วมทางที่พร้อมจะเดินไปกับเขาจนถึงจุดมุ่งหมาย มีการแบ่งปันอาหารได้อย่างลงตัวและไม่มีปัญหา มีทีมที่แข็งแกร่งจากความไว้วางใจซึ่งกันและกัน โมโมทาโร่คือตัวอย่างของคนที่พร้อมรับฟังทุกคำพูด มีทั้งความกล้าหาญ ความกตัญญู ความสามัคคี และความยุติธรรม เขาพร้อมเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ไปในทางที่ดีขึ้น พร้อมเรียนรู้ทักษะใหม่ๆให้ได้อยู่ตลอดเวลา แม้โมโมทาโร่จะเป็นเพียงแค่เด็กตัวเล็กๆคนหนึ่ง แต่สุดท้ายโมโมทาโร่ก็ได้กลายมาเป็นบุคคลตัวอย่างที่สำคัญ ที่ผู้ใหญ่หลายคนยังต้องหันมายกย่องในตัวเขา ซึ่งเปรียบเทียบได้กับคนที่ไม่ยอมฟังใครเลยจริงๆ มองทุกอย่างรอบตัวเองว่าเป็นการแข่งขันอยู่ตลอดเวลา ต้องชนะให้ได้ ต้องเก่งกว่าคนอื่นๆ ต้องไม่พึ่งใครอีกเลย สุดท้ายแม้เขาจะทำสำเร็จเพียงแค่บางอย่างเท่านั้น แต่ความโดดเดี่ยวที่เขาสะสมอยู่เงียบๆมันจะกลายมาเป็นราคาที่แสนแพงที่ต้องจ่ายมันออกไป และนั่นแหละครับคือความพ่ายแพ้ที่ไม่มีใครมองเห็นได้เลยจริงๆ จนกระทั่งมันได้สายมากจนเกินไปแล้ว แรงบันดาลใจไม่ได้เกิดจากการรู้เรื่องไปหมดทุกอย่าง แต่มันเกิดจากการยอมรับว่าตัวเองยังมีที่ให้เติบโตได้อีกเสมอ การไม่ยอมพ่ายแพ้ไม่ใช่การที่เรายืนกรานหรือแค่ดื้อรั้น แต่มันคือการลุกขึ้นมาเปิดใจกับตัวเองอีกครั้ง แม้จะเคยผิดพลาดมาก่อนแล้วก็ตาม แม้จะเคยฟังผิดเหมือนใครหลายคน แม้จะเคยไว้ใจแต่เรื่องผิดๆอยู่เป็นประจำ เพราะมันจะไม่มีใครแข็งแกร่งได้โดยที่ไม่เคยล้มมาก่อนเลยสักครั้งครับ ไม่มีใครจะฉลาดขึ้นได้โดยไม่เคยฟังแล้วไม่เกิดความผิดพลาดได้เลยจริงๆ แต่คนที่พร้อมจะรับฟังคำพูดของคนอื่นอยู่เสมอ คือคนที่ไม่เคยติดอยู่ในกรงกับดักของตัวเอง และนั่นแหละครับคืออิสรภาพที่แท้จริงของการเติบโตในชีวิตคุณได้ นี่แค่บางส่วนจากข้อคิดดีๆของหัวข้อที่ว่า คนโง่ที่ชอบเถียงเก่ง มักไม่เคยฟังใครเลยจริงๆครับ สุดท้าย ถ้าไม่อยากเป็นแค่คนที่เถียงเก่งแต่ไม่เคยฉลาดขึ้นเลย ช่วยกดไลค์ไว้เลย ถ้าอยากจะพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องกดติดตามกดกระดิ่งไว้ทันที คุณคิดยังไงกับคนที่เถียงเก่งแต่ไม่เคยฟังใครเลยจริงๆ คอมเมนต์มาแชร์หรือจะติชมให้ผมได้ปรับปรุงกันได้ เพราะผมอ่านทุกข้อความ จงทำวันนี้ให้ดีกว่าเมื่อวานแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็พอ แล้วเราจะเล่นไม่เลิก ไปให้สุด ไปพร้อมกัน สวัสดีครับ